大家好สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นม สอง ทุกๆคนนะคะ คาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ自我介绍自我介绍การแนะนำตนเองนะคะ ประโยคแรกนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เชื่อว่าเด็กๆจำได้แน่นอนนะคะ 大家好大家好ก็คือสวัสดีทุกคน 大家ก็คือทุกคนนะคะ 大家好สวัสดีทุกคน我叫小春我叫小春ก็คือฉันชื่อเสี่ยวชุนนะคะ เสี่ยวชุนตัวนี้เราซื้อสมมุติขึ้นมานะคะ เป็นชื่อสมมุติเนาะ ต่อมา我的小名是我的小名是小名ก็คือชื่อเล่นนั่นเองนะคะ我的小名ก็คือชื่อเล่นของฉันนะคะชื่อจุดๆๆนะคะ อย่างเช่น我的小名是ยาย่าใช่ไหมคะ ก็คือชื่อเล่นของฉันก็คือยาย่านะคะ อีกครั้งนะคะ大家好我叫小春我的小名是จุดๆๆนะคะ ให้เด็กๆเติมลงไปเองนะคะ ต่อมานะคะ今年จุดๆๆ岁今年ก็คือปีนี้นะคะ อย่างเช่นถ้าเราชื่อเติมอายุว่า สิบห้า นะคะ สิบห้า ปีก็เป็น今年十五岁นะคะ ซุยตัวนี้แปลว่าขวบนะคะ แต่ว่า ในภาษาไทยเนี่ยถ้าอายุเกินสิบ ขึ้นไปใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็นปีใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆต่ำกว่าสิบลงมาก็อาจจะเป็นขวบนะคะ今年十五岁ปีนี้สิบห้าปีนะคะ ต่อมานะคะ เราจะนำประโยคจากคลิปที่แล้วนะคะ มาเสริมการแนะนำตัวด้วยนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทยนะคะ出生在泰国出生在泰国เกิดที่ประเทศไทยนะคะ ประโยคนี้เป็นของคลิปที่แล้วนะคะ น่าจะไม่ยากนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ今年十五岁我是泰国人，出生在泰国。ต่อมานะคะ我住在乌东我住在乌东นะคะ จู้ก็คืออาศัยนะคะ ใจก็คืออยู่หรือว่าที่นั่นเองนะคะ วู่ตงก็คือเบตงนะคะ我住在乌东ต่อมานะคะ很高兴很高兴ในส่วนนี้นะคะ จะมีการสลับไวยากรณ์กันเล็กน้อยนะคะ เด็กๆมสองเคยเจอคำนี้มาแล้วนะคะ ในเรื่องของคำติชมในตอนมหนึ่งจำได้ไหมคะ เหินเกาซิ่ง ดีใจมากนะคะ ต่อมา认识大家认识大家认识ก็คือรู้จัก大家ก็คือทุกคนนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ谢谢谢谢ขอบคุณนะคะ อีกหนึ่งครั้ง很高兴认识大家谢谢ต่อมานะคะ เราลองนำประโยคทั้งหมดที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ มารวมกันนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำตัวแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราชื่อจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็แปลหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านได้หรือว่าจำความหมายได้ก็ลองฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ大家好สวัสดีทุกคน我叫ฉันชื่อ我的小名是ชื่อเล่นของฉันคือ今年十五岁ปีนี้สิบห้าปี我是泰国人ฉันเป็นคนไทย出生在泰国เกิดที่ประเทศไทย我住在乌东ฉันอาศัยอยู่ที่เบตง สุดท้ายนะคะ很高兴认识大家ดีใจมากนะคะที่ได้รู้จักกับทุกคนนะคะ谢谢ขอบคุณ我们来看作业นะคะ การบ้านนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จดการแนะนำตนเองพร้อมคำแปลนะคะ ลงในสมุดคัดจีนนะคะ โดยคำบางคำบางประโยคเนี่ยเด็กๆสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อย่างเช่น ฉันเป็นคนไทยใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเปลี่ยนเป็นฉันเป็นคนญี่ปุ่น ฉันเป็นคนเกาหลีใต้นะคะ เกิดที่นู่นที่นี่อะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ เราซื้อก็อยากฝากเด็กๆนะคะ ให้ทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ประโยคในการแนะนำตนเองนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเราจะมาทดสอบการสนทนาหน้าชั้นเรียนนะคะ แบบจริงจังนะคะสำหรับค่าภาษาจีนในวันนี้นะคะ เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป你们再见บ๊ายบาย